สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับในช่วง Chef Technique ครับผมอภิญญาหวังดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมารู้จักการลวกกุ้งนะครับว่าจะทำยังไงให้ออกมาดูสวยงามดูน่ารับประทานนะครับเราเคยสังเกตไหมเอ่ย ตามโรงแรมนะครับทำไมกุ้งที่กินกับค็อกเทลกุ้งนะครับที่เป็นค็อกเทลกุ้งนะ ทำไมถึงออกมาสีสวยจังทำไมเราทำที่บ้านแล้วดูไม่สวยอย่างเขาเลยนะครับเราจะมาเรียนรู้กันว่าวันนี้ทำยังไงนะครับผมเราก็จะเริ่มต้นจาก กรรมวิธีการลวกเลยแล้วกันนะครับวันนี้ที่เราจะใช้นะครับอ่า ครับ โดยปกติแล้วนะครับฝรั่งเวลาต้มน้ำหรือว่าลวกผักหรือว่าลวกกุ้งนะครับลวกเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับเขาจะมีเกลือเป็นส่วนประกอบลงไปข้างในนั้นด้วยนะครับเกลือนะครับสามารถช่วยให้ เร่งเม็ดสีนะครับในตัวกุ้งแล้วก็เพิ่มรสชาติให้กับเนื้อสัตว์ต่างๆหรือว่าผักต่างๆได้นะครับอ่า นะครับกุ้งนะครับหรือว่าอาหารทะเลเราทราบกันดีอยู่แล้วว่ามันมีกลิ่นคาวเนาะวันนี้เราก็จะใช้เครื่องเทศนะครับมาดับกลิ่นคาวนะครับที่มันอยู่ในตัวกุ้งนะครับหรือว่าอยู่ในตัวเนื้อสัตว์บางบางชนิดนะครับผมวันนี้ที่เลือกใช้นะครับมีพริกไทยดำนะครับใบกระวานหอมใหญ่นะครับแล้วก็จะเป็นรากของพาสลีย์หรือว่ารากของผักชีก็ได้นะครับถ้าเป็นสไตล์บ้านเราก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผมอ่ะเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับตั้งน้ำให้เดือดนะครับ ครับจากนั้นใส่เกลือนะครับ อ่า นะครับพริกไทยดำ ใบกระวานนะครับ หอมใหญ่นะครับผม แล้วก็เป็นสมุนไพรที่เราอยากจะใส่เพิ่มลงไปก็ได้นะครับ อันนี้ผมใส่เลือกใส่ดิวนะครับผม เสร็จแล้วเดี๋ยวเราปิดให้เขาเดือดสักครู่หนึ่งให้กลิ่นเขาออกมานะครับ อ่านะครับผมน้ำของเราก็ได้เดือดอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ อ่าเพื่อนๆลองมาทำที่บ้านดูแล้วเราจะได้กลิ่นเครื่องเทศพวกนี้ขึ้นมานะครับอ่าต่อไปจะเป็นขั้นตอนการลวกแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมไว้ใกล้มือนะครับผมก็จะเป็นอ่างน้ำแข็งนะครับไว้ stop cooking นะครับหรือว่าบ้านเราก็เรียกว่าช็อกน้ำเย็นนั่นเองนะครับง่ายๆน้ำแข็งใส่ตามด้วยน้ำนะครับผมอ่านะครับเดี๋ยวเรามาดูการใส่กุ้งเลยแล้วกันนะครับรอน้ำเดือดก่อนนะครับน้ำเดือดแล้วค่อยใส่กุ้งนะครับ ดูปริมาณน้ำกับกุ้งนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วปกติผมแนะนำให้ลวกทีละน้อยดีกว่านะครับไม่ต้องลวกเยอะเพราะเวลาเราเอาออกเราจะเอาออกไม่ทันแล้วกุ้งก็จะสุกเกินไปนะครับอ่า ครับใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราปิดฝานะครับรอเขาเดือด นะครับแล้วก็ดูว่าสีเขาได้หรือยังนะครับได้แล้วก็เอาออกเลยนะครับอ่านะครับได้ที่แล้วนะครับ ประมาณนาทีหนึ่งนะครับขึ้นอยู่กับขนาดของกุ้งด้วยนะครับอันนี้ไซส์ประมาณ สามสิบตัวโลนะครับ ประมาณนี้นะครับเห็นไหมเอ่ยสีสวยเชียวนะครับแล้วก็รีบช็อกน้ำเย็น นะครับ อ่านะครับผมจากที่เราลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราช็อกน้ำเย็นนะครับผมทิ้งไว้ในน้ำเย็นประมาณสักสามสิบวิถึงหนึ่งนาทีนะครับดูว่ากุ้งของเราเนี่ยครับหายร้อนแล้วหรือยังนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแกะนะครับแล้วก็วิธีการดูว่าเนื้อกุ้งเนี่ยมันสุกพอดีหรือเปล่านะครับกุ้งสุกพอดีนะครับก็จะไม่แข็งมากเกินไปนะครับเราเคยทานกุ้งที่แบบแข็งแข็งกระด้างใช่ไหมเดี๋ยวนี้เราจะลองทำกุ้งที่แบบออกมานิ่มพอดีนะครับเทคนิคง่ายๆครับ ตัดหัวนะครับเสร็จแล้วเราดูว่าตรงนี้สุกไหมนะครับถ้าสุกเนื้อเขาจะขาวเหมือนกันอย่างนี้นะครับแต่ถ้ายังไม่สุกเขาจะเป็นเนื้อสี กุ้งที่ยังไม่สุกอยู่ตรงกลางนะครับผม อันนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แกะ นะครับเปิดข้างเดียวก่อนนะครับ เทคนิคการปอกง่ายๆเร็วๆนะครับ อพอเราเปิดด้านด้านนี้ถึงด้านหางเรียบร้อยแล้วนะครับเราดึงตรงหาง นะครับหมุนรอบ นะครับแล้วเราก็ ลอกเขาออกมาได้เลยนะครับ นี่ง่ายนิดเดียวไม่ต้องแกะสองด้านนะครับจากนั้นนะครับเราผ่าหลังนะครับเอาเส้นกลางตัวออกนะครับ ทุกครั้งนะจะอาหารจะได้ออกมาดูดีนะครับจากนั้นนะครับสะกิด แล้วก็ดึงออกมา จากนั้นนะครับตรงนี้นะครับ เป็นส่วนที่แหลมคมนะแขกบางท่านไม่รู้นะครับหรือว่าผู้ทานบางท่านไม่รู้ม้มเข้าปากไปนะครับอาจจะไปทิ่มปากได้นะครับเราหัก เขาทิ้งนะครับแค่นี้เราก็จะได้ ค็อกเทล กุ้งสวยๆที่เราเอาไว้แต่งจานได้แล้วนะครับ โอเคครับวันนี้เพื่อนๆก็ได้รู้เทคนิคการลวกกุ้งแล้วก็การตกแต่งนะครับว่าทำยังไงให้กุ้งออกมาดูดีดูน่ารับประทานมากขึ้นนะครับ สำหรับการทำค็อกเทลหรือการทำสลัดกุ้งสามารถเอาวิธีนี้ไปใช้ได้หรือจะเป็นต้มยำกุ้งบ้านเราก็ได้นะครับเราลวกกุ้งก่อนนะครับ แล้วก็แกะเปลือกออกนะครับจากนั้นไปแต่งในจานก็สวยได้เหมือนกันนะครับผมวันนี้ก็ขอจบ เทคนิควันนี้แค่นี้ละกันนะครับผมเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ